รายการต่อไปนี้คือรายการทั่วไป ใครอยากดูก็ดู
สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ ทางช่อง 2 กับบริษัทสระบุรีเคเบิลทีวีและนี่คือรายการสาระบุรีนะครับ รายการที่มีสาระที่สุดในจังหวัดสระบุรี และวันนี้เราพาทุกท่านนั้นมาอยู่กันที่นี่ครับ Lucky Court นะครับ ถนนเส้นเทศบาล 4 หรือว่าซอยโรงพยาบาลเส้นมาทางวัดแพะโคกนั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับมีคอร์ตสนามแบดมินตันดีๆ ที่เรานั้นจะพาทุกท่านนั้นมาพบกับสาระดีๆ กับผู้ที่คร่ำหวอดในวงการแบดมินตันอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับพี่โอเอศิรพัฒน์รัตนปัญญากันได้เลยจ้า
สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยครับในวันเสาร์ดีๆอย่างนี้กับช่วงของรายการสาระบุรีนะครับกับผมศิริพัฒน์รัตนปัญญานะครับที่วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กันที่นี่เลยครับคอร์ตแบดมินตันนะครับและเป็นเรื่องของกีฬาแบดมินตันอย่างแน่นอนนะครับกับนี่ผมมีอุปกรณ์เขาเรียกกันว่าแร็คเก็ตครับใช่ไหมใช่สิเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับอาจารย์ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการแบดมินตันในจังหวัดสระบุรีแล้วก็ประเทศไทยด้วยซึ่งวันนี้ก็รออยู่ในช่วงต่อไปกันแล้วกับอาจารย์ป๊อปครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการตีแบดมินตันก่อนเลยไปเลย สำหรับในช่วงนี้นะครับถ้าเราไม่มาสัมภาษณ์กับผู้รู้เรื่องแบดมินตันนั้นจะไม่มีสาระกับรายการนี้อย่างแน่นอนครับแต่วันนี้เรามาอยู่กับอาจารย์ป๊อปกันแล้วนะครับซึ่งคร่ำหวอดอยู่ในวงการแบดมินตันในจังหวัดสระบุรีมาอย่างยาวนานเดี๋ยวเรามารู้จักกับเขากันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยเป็นทางการครั้งครับ
ผมสันติอากาศครับผู้ฝึกสอนแบดมินตัน อาชีพแล้วก็ผู้ฝึกสอน Olympic Solidarity
โอ้ก็คือประสบการณ์ทางด้านการตีแบดมินตันยาวนานเหมือนกันกี่ปีแล้วครับ
ครับผม 30 ปี
30 ปีแล้วการันตีเลยตอนนี้ก็สอนอยู่ที่LUCKY Court
ครับผม
ที่นี่เปิดตัวมาก็มาสอนอยู่ที่นี่เลย
ครับ
อ่ะเรามาลงกันเรื่องแบดมินตันก่อนก่อนอื่นเลยอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างครับแบดมินตัน
อุปกรณ์เนี่ยก็จะมี
อ่ะ
ลูกแบด
เขาเรียกว่าลูกขนไก่
ครับ
ถ้าเป็นคนไทยนะใช่ไหม
ใช่ครับก็จะทำจากปีก ทำจากขนไก่
มาจากขนไก่เลย
ครับแล้วตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นขนห่านกับขนเป็ดเพื่อให้มีความทนของลูกมากขึ้น
แล้วเดี๋ยวนี้มีสังเคราะห์ไหมอาจารย์
ลูกแบด ของสังเคราะห์เนี่ยจะใช้สำหรับการตีแบดแถวบ้าน การที่เราจะใช้ในสนามมาตรฐานนั้นเอาลูกขนไก่มาตีเนี่ย
ครับ
มันจะได้เปรียบมากกว่าในการ control ลูกถ้าเราใช้ลูกพลาสติกหรือลูกสังเคราะห์นั้นเนี่ย น้ำหนักของลูกนั้นจะหนัก แล้วเวลาเราเข้าไปเล่นลูกในแต่ละลูกนั้นน้ำหนักจะเปลี่ยนวิถีจะเปลี่ยนคุณภาพของลูกก็จะแตกต่างกันไป
คือการตีทำให้น้ำหนักมันเปลี่ยนไปเลยการโต้ตอบก็จะไม่ให้สนุกเลยอย่างแน่นอน
ใช่ครับ ครับจะให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกับตีลูกขนไก่
ครับผม แล้วคุณภาพเดี๋ยวนี้ที่อาจารย์บอกว่าเป็นขนเป็ดอะไรเงี้ยมันดีกว่ากันนะหรือว่าคุณภาพเท่ากันแหละ
ขนเป็ดหรือขนห่านนั้นจะทนกว่าขนไก่ ปีกของขนไก่นั้นเนี่ยมันจะบาง บางแล้วก็เสียง่ายขนห่านหรือขนเป็ดนั้นเนี่ย มันจะทนกว่าเพราะ มันจะใหญ่กว่าแล้วหนากว่าขนห่านเนี่ย
ครับ
มันจะได้เปรียบ ต่อลูกระยะยาว เวลาเล่นนานๆ
ครับ
ขนเป็ด มันจะช่วยเรื่อง เวลาออกลูก แล้วมันจะแบ่งเป็น
สปริงลูกน้ำหนักการ
มันจะ
ตีไหม
แบ่งเป็นเกรดด้วย ถ้าขนห่านที่มีสีน้ำตาล
ครับ
วิถีลูกก็จะแกว่งหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยทน แต่ถ้าเป็นขนห่านสีขาวซึ่งในขนห่านแต่ละตัวเป็ดตัวหนึ่งและห่านตัวหนึ่งจะได้ขนเพียงแค่ ชิ้นเดียวเท่านั้นเองต่อหนึ่งตัวที่ได้คุณภาพ
จริงไหมเนี่ยอาจารย์
ใช่ครับ
ที่เอามาทำ
ใช่ครับ
ลูกขนไก่เนี่ยนะ
ใช่ครับในเกรดที่ดีๆอย่างของ บ้านเราเนี่ยจะมีบริษัทของแพรลอต
ครับ
ซึ่งได้ระดับมาตรฐานโลกซึ่งจะตกหลอดละ 1,590 บาท
กีฬาแบดมินตันนี่ครับมีความเป็นมาไม่ชัดเจนนักสักเท่าไหร่ ซึ่งจากหลักฐานต่างๆนั้นก็จะสามารถบ่งบอกที่มาของกีฬาประเภทนี้ ไว้ที่หลายยุคหลายสมัยเช่นกัน เช่นในจีนเนี่ยช่วงคริสตศตวรรษที่ 7 มีภาพวาดเก่าๆที่บ่งบอกว่ามีการใช้ขนไก่มาทำเป็นลูกขนไก่ใช้ในการเล่นด้วย ซึ่งตอนนั้นนะครับจะใช้เท้าเตะกัน2คน หรือจะตั้งวงกัน 3-4 คนนั่นเอง แต่ในคริสตศตวรรษที่ 13 ชาวอินเดียแดงในอเมริกาใต้ใช้ขนนกหรือขนไก่ผูกติดกับลูกกลมๆหรือลูกบอลนั่นเองใช้หญ้าฟางพันขมวดเข้าด้วยกันและใช้ขนไก่ชี้ไปทางเดียวกันและเวลาเล่นนั้นก็ใช้มือจับลูกขนไก่ปาใส่ผู้เล่นคนอื่นๆให้ช่วยกันจับต่อตลอดช่วงเวลาที่กล่าวมานี้ยังไม่มีการใช้แร็กเก็ตเลยใช่ไหมล่ะแต่ในคริสตศตวรรษที่ 14 นี่ละก็ชาวญี่ปุ่นได้มีการใช้ขนนกผูกติดกับหัวไม้และใช้ไม้ตีลูกขนไก่นั้นโดยไม้ตีนี่ก็ทำมาจากไม้กระดานเอามาตีกับลูกขนไก่ตีโต้กันไปไปมามาซึ่งก็น่าจะเป็นวิวัฒนาการในรูปแบบของแบดมินตันซึ่งเป็นกีฬาในยุคปัจจุบันนี้ที่มาในคริสตศตวรรษที่ 14 นั่นเอง
นอกเหนือจากนี้เขาเรียกลูกขนไก่กันไปแล้วนะครับเราได้รู้จักลูกขนไก่กันไปแล้วอุปกรณ์หลักเลยคืออะไรครับอาจารย์
แร็กเก็ตหรือไม้แบตครับซึ่งใช้สำหรับ ตีลูกขนไก่หรือลูกแบตเหล่านี้เองครับ
นี่เขาก็เรียกว่าแร็กเก็ตคล้ายๆไม้เทนนิสเขาก็เรียกแร็กเก็ตเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
วัตถุดิบที่เอามาตีกันส่วนใหญ่แล้วเป็นยังไงบ้างอาจารย์เป็นไม้หรือเป็นเหล็กหรืออะไร
ไม้แบตนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราใช้อลูมิเนียมหรือไม้ หลังๆมาเราเริ่มมีวิวัฒนาการมาเป็นคาร์บอน แล้วเปลี่ยนจากคาร์บอนมาเป็นกราไฟต์เพื่อให้มีน้ำหนักเบามากขึ้น เราจะไม่ใช้นาโนทั้งหมดเนื่องจากว่านาโนทั้งหมดมันจะเบาจริงแต่มันจะหักง่าย
ก็คือไม่ทน
ครับ
ต่อการเหวี่ยงการตีของเราเนี่ย
คือแต่ละคนเนี่ยมีความแข็งแรงแทบไม่เท่ากันเลยครับการออกลูกนั้น ถ้าคนตบหนัก ไม้ที่มีคาร์บอนกราไฟต์ผสมอยู่ด้วยนั้นจะช่วยทำให้วิถีของลูกน้ำหนักของลูกได้แรงกว่า แล้วการขึ้นเอ็นของไม้แต่ละชนิดเนี่ย ควรจะขึ้น ใหม่ไม่เอาขึ้นที่ติดมากับ
หมายความว่าถ้าไปซื้อมาจากห้างหรือว่าจากช็อปของเขาเนี่ยต้องรื้อออกทิ้งเลย
แร็กเก็ต ต้องดูส่วนใหญ่นะครับไม้ที่ได้มาตรฐานส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นเอ็นไว้ให้เนื่องจากว่าการขึ้นเอ็นของไม้เนี่ยจะขึ้นตามความแข็งแรงของนักกีฬาแต่ละคน
ครับ แล้วถ้าจะพูดถึงกฎเกณฑ์ของมาตรฐานโลกไอ้ไม้เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ไหมว่าไม้จะต้องได้ขนาดเท่าไหร่เอ็นมันจะต้องมีน้ำหนักเท่าไหร่หรือใช้ยี่ห้ออะไรมันมีกฎเกณฑ์อะไรไหม
ไม่มีมาตรฐานครับเพราะว่า เนื่องจากหลายบริษัทที่เป็นเอกชนเนี่ยได้ผลิตไม้ขึ้นมาเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
แล้วสปอนเซอร์แต่ละที่เนี่ย เขาจะเอาไปให้นักกีฬาระดับโลกใช้ซึ่งหลักๆเราน่าจะรู้จักโยเน็กกันดี
ครับ
โยเน็กเนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลัก แทบจะทุกรายการเลย
ให้กับนักแบดมินตันที่ลงแข่ง
แทบ ครับตอนหลังเนี่ยก็มีหลายบริษัททำขึ้นมาซึ่งไม้แบตเนี่ยจะเป็นมาตรฐานโดยทั่วไปอยู่แล้วเอ็นก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเอ็นโยเน็กเอ็นลีนิงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่ที่นักกีฬาแต่ละคนชื่นชอบแต่ ไม้เนี่ยเราควรจะซื้อมาให้ในลักษณะที่มันไม่มีเอ็นติดมาแล้วเรามาขึ้น ตามความเหมาะสมของไม้โดยส่วนใหญ่ผมแนะนำมือใหม่นะครับถ้าจะขึ้นเนี่ยขอให้ขึ้นที่22ถึง23ปอนด์มันจะช่วยเรื่องสปริงอย่างไม้นะครับ ดูก้านนะครับเห็นไหมครับ
22 ถึง 23 ปอนด์
ครับ
ก็จะทำให้ถนัดมือแล้วก็ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป
ครับ มันจะช่วยให้ action ของไม้เนี่ย มีมาใช้ ในตอนตีมากขึ้นเพราะถ้าหย่อนมากเนี่ยตัวเอ็นมันจะดึงเด้งดุงดุงดุงที่บอกอย่างที่ว่าไป
ครับ ทำให้น้ำหนักมันไม่ได้มาตรฐานนะว่างั้นอ่ะ
ครับ ฉะนั้นการขึ้นเอ็นตึงเนี่ย ถ้าตึงมากไป
ครับ
เราก็จะตีกันไม่ไปในนักกีฬาใหม่เพราะมันจะเหมือนไม้ปิงปอง
ถูกต้อง
เอามาตีมันจะแข็งกระด้างมาก
แต่นอกเหนือจากนี้อันนี้คืออุปกรณ์ที่ลงแข่งขัน
ครับก็จะมี
แต่อุปกรณ์ส่วนตัวนั่นก็คือรองเท้า
ครับ
ต้องเป็นยังไงบ้างที่ถึงจะเป็นกีฬาประเภทนี้ได้
รองเท้า ควรจะเป็นรองเท้าพื้นยางพาราที่เหมาะสำหรับ
ต้องเป็นพื้นพาราเดียว
ใช่ครับแล้วเป็นรองเท้าเฉพาะ
เพราะว่าเพื่อ ความปลอดภัยหรือว่าไง
ยางพาราจะนิ่ม จะนิ่มแล้วเกาะกับพื้นยางซึ่งเป็นพื้นมาตรฐานระดับประเทศ
ครับ
ซึ่งเขาใช้แข่งขันกัน
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ยาก
การเกิดอุบัติเหตุมันจะน้อยถ้าเราไปใช้รองเท้าฟุตซอลมันจะกินเนื้อพื้นยางแล้ว
พื้น
มันจะไม่เกาะ แล้วเวลาเราเทคตัวขึ้นไปเล่นลูกสูงลูกเหนือศีรษะเนี่ย
ครับ
ลงมาเนี่ยส้นเท้าจะได้รับการบาดเจ็บมาก
อ๋อ
ซึ่งรองเท้าเทนนิสก็ใช้ไม่ได้เพราะรองเท้าเทนนิสพื้นมันจะหนาแล้วใหญ่ หน้ายางตรงนี้มันจะกว้างซึ่งไม่เหมาะสำหรับรองเท้าไม่เหมาะสำหรับกีฬาแบดมินตันควรจะใช้รองเท้าเฉพาะกีฬาดีที่สุด
ครับเพราะว่าพื้นคอร์ตสนามแบดมินตันเนี่ยเป็นพื้นที่ยืดหยุ่นด้วย
ครับเป็นพื้นยางยืดหยุ่น
เกิดการกระโดดลงกระโดดขึ้นอยู่เสมอตลอดเวลา
เคลื่อนตัวตลอดเวลา
และมีล้มด้วยบางครั้ง
ครับ
อ่ะสุดท้ายอาจารย์อยากให้ฝากไปถึงกีฬาประเภทนี้ว่า มันสำคัญขนาดไหนและระดับทีมชาติตอนนี้ต้องการทรัพยากรในการเป็นแบดมินตันแค่ไหนอาจารย์
วงการแบดมินตันนะครับตอนนี้กำลังขาดนักกีฬาซึ่งเป็นไม้ผลัดใบรุ่นใหม่เยอะมาก ซึ่งปัจจุบันเราใช้งานบุญศักดิ์มาเกือบ17 ปี รุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยน้อยเนื่องจากว่ากีฬาแต่ละชนิดเนี่ยต้องใช้เวลาฝึก
ครับ
ไม่ได้ว่าวันสองวันแล้วจะเก่ง แล้วสระบุรีเองเนี่ยก็มีนักกีฬารุ่นเล็กหลายคน ซึ่งไปคว้ารางวัลในระดับประเทศมา
เห็นบอกว่าลูกชายก็เป็นนักกีฬาที่ลงแข่งอยู่ในรุ่นเยาวชนอยู่หลายรายการอยู่
ครับผม
อย่างเช่นอะไรฮะอาจารย์
อย่างรายการ โยเน็ก รายการโยเน็กโอเพ่นชิงถ้วยพระราชทาน
ระดับประเทศเลย
ครับ
ได้แชมป์มา
ได้ที่สอง
ที่สองมาแพ้คนจังหวัดอะไร
ทั้งชายเดี่ยวชายคู่แพ้ บ้านทองหยอดครับ
อ๋อนั่นก็ถือว่าเป็นมืออาชีพแล้วเนาะ
แพ้สโมสรใหญ่ ครับ แพ้บ้านทองหยอดแล้วก็จะมีรายการเสนาชิงถ้วยองคมนตรีก็ได้ทั้งได้ที่สองทั้งชายเดี่ยวชายคู่
แพ้
แพ้บ้านทองหยอดอีกเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม ก็คู่ต่อสู้เดิมๆนั่นแหละ
ครับเจอคนเดิมครับ
อ๋อก็ถือว่าเขาเก่งมาก
ถ้าเปรียบ ใช่ครับใช่ใช่ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเขาเป็นมือวางหนึ่งเราเป็นมือวางสองเนื่องจากว่าในเด็กรุ่นเล็กเนี่ยจะยังไม่มี ranking
อืม
ไปมี ranking ตอนอายุ12 ฉะนั้นเมื่อเวลามาแข่งกันบ่อยๆเราจะรู้เลยว่าคนนี้
ครับ อืม อืม
ที่หนึ่งเราที่สองอยากฝากเด็ก หรือผู้ปกครองที่สนใจกีฬาหรือมองหากีฬาให้บุตรหลานของท่านได้เล่นเนี่ย ผมมองว่าแบดมินตันเนี่ยเป็นกีฬาที่เล่นได้ทั้ง ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลานตีกันในครอบครัวกระชับความสัมพันธ์เมื่อลูกหลานของท่านเนี่ยชอบแล้วสนใจแล้วส่งมาเถอะครับ
อืม ครับ
ฝึกให้เป็นนักกีฬาถ้าเขาสนใจจริงๆเนี่ย มันจะช่วยเขาได้ทางความสามารถพิเศษในการเรียนต่อในที่ต่างๆซึ่ง เวลาคุณไปสอบแข่งกับ นักเรียนคนอื่นเวลาคุณเข้าสถานที่ศึกษาที่เป็นเตรียมอุดมศึกษาของระดับจังหวัดเนี่ยถ้าคุณเรียนเก่งแล้วเนี่ยเขาถามความสามารถพิเศษ ถ้าคุณมีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาแต่ละชนิดอย่างเช่นแบดมินตันอย่างเงี้ยครับเขาก็จะพิจารณาเป็นพิเศษยิ่งคุณมีรางวัลการันตีด้วยแล้วเนี่ย ความสามารถพิเศษตรงนี้โรงเรียนเขาจะรับเลยคุณเรียนดีกีฬาเด่น
ใช่
ความสามารถเขาก็จะรับตรงนี้ไปพิจารณาก่อน
เพราะอย่างประเทศจีนประเทศมาเลนี่เขาเปิดเป็นลีกอาชีพกันไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
อย่างน้องเมย์นี่ก็ไปตีอยู่จีน
ครับ
ใช่ไหมไปอยู่สโมสรใหญ่ๆเหมือนกันเป็นตัวเก็บคะแนนให้กับประเทศเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งในประเทศไทยก็น่าจะมีบ้าง
ประเทศไทยตอนนี้เริ่มมีแล้วครับเริ่มมีแบดมินตันลีกตอนนี้เริ่มที่โซนทางภาคเหนือและอีสานอยู่
เริ่มมีแล้ว อ๋อเป็นโซนๆอยู่
ครับยังเป็นโซนเพราะเพิ่งเริ่มได้ยังไม่ถึง3 เดือนนี้เองครับ
ครับ
แล้วก็กำลังปรับ เพื่อให้เกิดขึ้นทั่วประเทศเนื่องจากว่า วงการแบดเนี่ยกำลังเพิ่งเติบโตจากน้องรัชนกหรือน้องเมย์
กำลังมากำลังมา ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ถ้า คนในสระบุรีนะครับสนใจเนี่ยคอร์ต LUCKY เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ
ที่จะพัฒนาบุตรหลานของท่าน
อืม
ไปสู่จุดความสำเร็จได้
ใช่
หากท่านสนใจนะครับ LUCKY คอร์ตครับ
และเดี๋ยวในช่วงหน้าเดี๋ยวเราพาไปพบกับผู้บริหารกันที่นี่กันดีกว่าเนาะแต่วันนี้เราต้องขอบคุณอาจารย์ป๊อปมากเลยครับกับข้อมูลดีๆที่มาพูดคุยกันเรื่องของแบดมินตันกันวันนี้แม่วันนี้ได้ความรู้มากเลยผู้ปกครองท่านใดนะครับที่เห็นแววของลูกหลานบุตรท่านของท่านนะที่กำลังแบบชอบแบดมินตันมีแววก็ส่งมาศึกษามาลองแบบฝึกฝนกัน
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ที่ Lucky Court ที่นี่ก็มาถามกันก่อนได้น้องคนนี้ดูตีมีแววจะเริ่มยังไงอะไรก็มาปรึกษาคุณป๊อปกันได้เลย
ครับ ครับผม ครับผม
ฝากกันมาด้วยกับ Lucky Court แล้วก็วันนี้ อาจารย์ป๊อปก็มาให้ความรู้กันด้วยแต่ในช่วงหน้าเราจะพาไปพบกับเยาวชน
ครับแล้วก็เยาวชนระดับประเทศครับ
ครับผมไปพบกันเลยครับผม
Rally point มันจะ21แต้ม เราจะให้ดูแค่5แต้ม เนื่องจากนักกีฬาซ้อมนานแล้ว เราให้ดู5แต้มนะครับเริ่มต้นยืนคอร์ดขวามืออย่างที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วครับ 0-0 เราจะเริ่มที่คอร์ดขวามือของทั้งสองฝั่ง เริ่มต้นที่ราชพฤกษ์อากาศจากเสนานิคมครับ
สู้ๆนะครับ ครับ
และสำหรับที่ Lucky Court นี่ครับก็มีบริการรับฝึกสอน training จากผู้ที่คร่ำหวอดมีประสบการณ์มากมายมาฝึกสอนให้ด้วยนะครับ ซึ่งใครที่สนใจอยากจะมาใช้บริการ หรืออยากจะส่งบุตรหลานมารับเรียน ก็มาติดต่อกันได้ที่ Lucky Court ได้เลยจ้า
จังหวะตัด จังหวะหยอด จังหวะงัด ตัดหยอดงัด เป็นลูกพื้นฐานในแบดมินตันที่คอร์ดขวามือ พอได้แต้มหรือตีได้แต้มนั้น เราจะเปลี่ยน คอร์ดเปลี่ยนฝั่ง เป็น 1-0 พอได้แต้มก็จะกลับมา ที่คอร์ด1ซึ่งเป็นเลขคู่เนี่ย 2-0 เมื่อไหร่ที่เราเสียแต้ม ฝั่งตรงข้ามจะได้แต้มหนึ่งทันที แล้วยืนคอร์ดตรงข้ามกับเราซึ่งฝั่งขวามือก็จะเป็นเลขคู่ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเลขคี่
สำหรับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของสถานที่กันบ้างดีกว่าว่าชื่อเสียงเรียงนามว่าชื่ออะไรกันบ้างแล้วก็ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนกันครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยว่าเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนครับ
ครับผมชื่อธนชนปัญญาเลิศทิพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อรักครับ
พี่รัก
ครับผม
ทำไมถึงมาสร้างสนามแบดมินตันอยู่ในจังหวัดสระบุรีครับ
คือผมเดิมเป็นคนจังหวัดสระบุรีแล้วครับ ก็คือ เนื่องด้วยผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผมไปหากีฬาที่ครอบครัวผมออกกำลังกายได้ เสร็จแล้วเนี่ยผมไปเจอกีฬาชนิดหนึ่งก็คือแบดมินตัน
แบดมินตัน
ครับผมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมไปใช้ บริการที่สนามอบจ
ครับ
แล้ว ผมไม่สามารถที่จะให้ครอบครัวผมเนี่ย ร่วมใช้บริการกับที่สนามกีฬาได้ ทั้งหมดเพราะว่าจำนวนที่ของสนามกีฬาเนี่ย สมาชิกเขาเยอะ
ครับ
ครับผม
ก็คือเราก็เลยมาเปิดของเราเลย
ครับ
ตอนนั้นคุณพี่รักออกกีฬาประเภทไหนอยู่บ้างครับ
ก็จะออกกำลังกายก็คือวิ่งกับตีเทนนิส
วิ่ง ก็จะเป็นกีฬาที่ไม่ใช้อุปกรณ์อะไรมาก
ครับ
มีอย่างสองอย่างแค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่ครับใช่
และสำหรับส่วนตัวของพี่รักเนี่ยคิดยังไงกับการออกกำลังกายกีฬาประเภทแบดมินตันพอได้ออกแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
มีความรู้สึกว่ามันสนุก แล้วเวลาเล่นกับบุคคลเนี่ย หลักมันได้หลากหลายครับผม
คือทุกส่วนไหม
ทุกส่วนครับร่างกายแขนขาได้หมดเลยครับใช่ครับ
แขนขาคออะไรได้หมดเลย จากเมื่อก่อนที่ลูกสาวไม่เคยออกกำลังกายประเภทนี้แล้วจนมาออกปีเป็นไงบ้างพัฒนาการ
ครับ เดิมเนี่ยเขาเป็นภูมิแพ้นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอมาออกกำลังกายตรงเนี้ยกลางคืนเนี่ยเขาหายใจสะดวก แล้วไม่ต้องไปทานยาอีก ครับ
นี่ก็คือประโยชน์แต่จริงๆแล้วการออกกำลังกายนั้นก็ช่วยทำให้ร่างกายดีอยู่แล้ว
เป็นประโยชน์ ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องกีฬาประเภทแบดมินตันแต่วันนี้เรามานำเสนอเกี่ยวกับกีฬาประเภท
ใช่ แบบต่างครับ
แบดมินตันนี้อ่ะช่วงท้ายอยากให้พี่รักฝากถึงสถานที่ของเราหน่อยใครอยากมาใช้บริการตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็สอบถามได้ทางไหนมั่งจะจอง
สถานที่ตั้งนะครับอยู่ที่ตำบลพึ่งหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับ ถ้าเกิดสำรองจองคอร์ตได้ที่093ครับ907 5557ครับผม ครับผม
ตามนี้เลย
ตามนี้เลยครับ
ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็ใครที่อยากจะมาใช้บริการไม่ใช่ว่าจะเข้ามาแล้วได้เล่น
ครับ ครับ
เพราะว่าเราต้องจองกันด้วย
ต้องจอง
อย่างน้อยก็วันหนึ่งหรือว่าถ้าจะเล่นตอนเย็นก็เช้าโทรมาเลย
ครับผม ใช่ครับ
ประมาณนี้เนาะชั่วโมงเท่าไหร่การใช้บริการ
ประมาณนี้ ช่วงนี้เป็นชั่วโมงโปรโมชั่นครับชั่วโมงละ60 บาท
60 บาทแต่หลังจากนี้ก็ติดตามกันเอามีเว็บไซต์
ครับผม ครับผม
Facebook อะไรติดตามได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่นะครับและขอบคุณคุณพี่รักไว้ด้วยนะครับกับข้อมูลดีๆและก็สถานที่วันนี้ด้วยครับ
ครับผม ครับผมครับ ได้ครับครับผม
ในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมในวันนี้กับการตีแบดมินตันกันต่อเลยครับ
และในสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณกันไว้ด้วยกับสนามแบดมินตันดีๆอย่างนี้ที่ Lucky Court ที่อำนวยความสะดวกให้กับทีมงานสาระบุรีของบริษัทสระบุรีเคเบิลทีวีในสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณกันไว้ด้วยและใครที่สนใจก็อย่าลืมคลิกเข้าไปกดไลค์กันได้ Lucky Court ใน Facebook ด้วยนะ
ชอบไหมเล่นแบดมินตัน
นี่แหละ
ชอบมากค่ะ
ทำไมถึงชอบอ่ะคุณแม่
คุณแม่ชอบเพราะว่าคุณพ่อมาตามเข้ามา
อ๋อจะได้เล่นมาหลายปีแล้ว
คุณน้าเลยคุณน้าคุณพ่อเล่นมา10
เล่นมาหลายปีแล้ว
ปีแล้ว
แล้วคุณแม่
ตามมาได้สัก3 เดือนตั้งแต่คอร์ดเปิด
แต่ก็โอเคไหม
โอเค
ชอบ
ไปถามน้า
สัปดาห์นี้เรามีคำถามว่าในศตวรรษที่เท่าไหร่เริ่มใช้ไม้มาตีกับลูกขนไก่ตอบมาได้เลยที่036 315140รับไปเลยบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์จ้า036 315140นะนะ
Aversion therapy. By associating pain with a specific pleasure, you'll be conditioned not to do it again.
I doubt it. He's the damn. I doubt it. He's the damn. I doubt it.